โดนตีถอดแมสนั่งขัดสมาธิพนมมือ
ไม้ใกล้หนู ว่าไงอีพอลล่า อีฮาเฮ้ยมึงเคยมาหรออีพอลล่า โอ้ยแต่หน้าคล้ายๆเหมือนเลย
เออเหมือนกันเลยนี่ พนมมือ
หลับตา มึงอย่าเขาเรียกอะไรนะ อย่ามีแรงเหมือนผู้ชายนะต้องบอบบางเหมือนผู้หญิงด้วยไอสัตว์ อีเหี้ยไม่ใช่แม่งไอสัตว์แรงควายเหมือนผู้ชายเลยมึง หลับตาห้ามลืมเด็ดขาดว่าจะเกิดอะไรขึ้นเข้าใจนะ
อยากเป็นหญิงต้องบอบบาง
ต้องบอบบางไว้เตรียม นะหลับตา อีติปิโสภควาอีผีเวสะภุสะมาออกมา ออกมา ออกมามึงออกมาเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะมึงมาจากไหน มึงมาเข้าอีพอลล่าได้ไงอีสัตว์ ฮะ มึงจะออกไม่ออก ฮะ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธออกไปเวสะภุสะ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 สักขะทาวุธังไปไปสักขะทาวุธังเดี๋ยวมึงเจอกันไปโอ้โหออกไปสักขะทาวุธังเวสุวรรณวุธังเวสุวรรณวุธัง มึงเข้าไม่เกรงใจเหล็กดัดฟันมันเลยสัตว์สักขะทาวุธังไป ทาวุธังหลุดไปหมดนะสิ่งที่อยู่ในตัวในกายหลุดไปหมดนะ หลุดเลย หลุดไปด้วยเวสะภุสะด้วยสักขะทาวุธังด้วยเวสะภุสะลุกขึ้นมาดิ เฮียไม่ไวจังวะ มาอีพอลล่าอีกทีนึงเป็นไร
ทำไมมันร้อน
เอ้าอีเฮียก็คนมี ความเฟี้ยวอยู่ในตัวอยู่ในกายไงไอสัตว์
ทำไมมันร้อนๆเข้าไปใกล้
งง มานี่
พนมมือ
ดูอีกทีหนึ่งว่าหมดหรือยังกลางคืนนี้เป็นเฮียอะไรที่ฤทธิ์กูมีเยอะมากเลย
พนมมือ
ฮะหลับตา อีพอลล่าหรืออีซีเรียมดีกว่า
ร้อน
ออกมาเวสะภุสะเวสะร้อนไหมออกไปซะ
ร้อน ร้อน
ไป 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 มึงมาทำเมียให้ปราบได้ไงไอ้สัตว์ ไป ออกไปเดี๋ยวนี้
อ๋อ
ไป เมียในอดีตชาติไม่ได้บังเกิดเลยปราบไอ้สัตว์มึงเจอกันแล้วไป ออกมึงจะมาอยู่ในร่างอีพอลล่าทำไม ออกเปลี่ยนชื่อเป็นสี่เหลี่ยม
อ๋อ
ฮะเดี๋ยวมึงเจอ ออกไปมึงอีฮา มึงมาอยู่กับเขาทำไม แล้วผัวเขาจะทำยังไงฮะ ไป
อ๋อ
ไปซะ
เจ็บ
ออกไปเวสะภุสะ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 เลยหมดเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะ ไป อ ย สักขะทาวุฒังเวสุวรรณวุฒังเวสุวรรณวุฒังสักขะทาวุฒังสักขะทาวุฒังไปสักขะทาวุฒัง
เจ็บ โอ๊ยเจ็บ
วันวุฒังเวสุวรรณวุฒัง เริ่มมาสักขะทาวุฒังไอ้ปราบจับเมียมึงดีๆเลย
โอ๊ยเจ็บ
สักขะทาวุฒังเวสุวรรณวุฒัง
เจ็บ
สุวรรณวุฒัง
เจ็บ
สักขะทาวุฒังเจอเล่มนี้ละมึงสักขะทาวุฒังไปสักขะทาวุฒังเวสุวรรณวุฒังเวสุวรรณวุฒัง
เจ็บ เจ็
สักขะทาวุฒัง
บ เจ็บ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 
ไป ไปสักขะทาวุฒังแหมมีดเล่มนี้เจ็บไอสัตว์สักขะทาวุฒังเวสุวรรณวุฒัง
เจ็บโอ๊
สุวรรณวุฒังเวสุวรรณวุฒัง
ยเจ็บเจ็บเจ็บ
สักขะทาวุฒังเวสุวรรณวุฒังไป
เจ็บ เจ็บรู้เจ็บรู้เจ็บ
ออกไป ไป ไป
โอ๊
ออกไป
ย
มารับไปมารับพูดผีปีศาจวิญญาณร้ายเดี๋ยวนี้ออกไปหมด
โอ๊ยเจ็บ เจ็บ
สักขะทาวุฒังสักขะทาวุฒังเวสุวรรณวุฒัง
โอ๊ยช่วยด้ว
สักขะทาวุฒัง
ย ช่วยด้วย
ทาวุฒัง เวสุวรรณวุฒังสักขะทาวุฒังสักขะไปสัก
เจ็บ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 
ทาวุฒัง
โอ๊ย
สักไปหมดหลุดไปสักขะทาวุฒัง
เยอะพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
สักขะทาวุฒังเวสุวรรณวุฒังไป
พอแล้วพอแล้ว
วุฒังไปสักขะทาวุฒังเวสุวรรณวุฒังเวสุวรรณวุฒังสักขะทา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 วุฒัง
โอ๊ยเจ็บหนูเจ็บ
สักขะทาวุฒังสักขะทาวุฒังไปร่างจากร่างอีสมชายอย่างนี้อีสัตว์
เอ้ยไม่นะ
ไป มึงออกไปจากอีสมชายอย่างนี้อีเหี้ย ทาวุฒังเวสุวรรณวุฒังเวสุวรรณวุฒัง มึงบังอาจนะไอสัตว์สิงร่างสมชายได้อีเหี้ย เดี๋ยวถ้ามึง แหมเลขสมชายถึงออกถ้าพอลล่าแม่งไม่ยอม
อ่าอ่า
มึงออกไปจากร่างสมชายอย่างนี้รู้ไหม เวสสุวรรณวุฒังเวสสุวรรณวุฒ ขอเอาให้หมดกัน
เจ็บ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 
วุฒ เวสุวรรณวุฒัง
เออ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 
สักขะทาวุฒัง
อ่าเจ็บ ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ออกไปจากร่างอีสมชายอย่างนี้ ไปซะมึงจะอยู่กับสมชายทำไมเฮ้ยอีสัตว์ ฮะ มึงรักอีสมชายหรือไง ทาวุฒังเวสุวรรณวุฒ
พี่มัน
สักขะทาวุฒังเช็คดูนิดนึงก่อนในร่างสมชาย ไป ออกไป หลุดไป นรก ได้ยินแล้วมารับไปซะมันอยู่ณที่แห่งนี้เวลานี้และเดี๋ยวนี้มารับออกไป ให้หมดด้วยเวสสะภุสะด้วยสักขทาวุธังด้วยเวสสะภุสะด้วยสักขทาวุธัง ไปมารับมันไปซะ มารับมันออกไปซะไปไปซะ มารับสมชายไป มึงทำ มึงทำสมชายไม่ได้นะ มึงทำสมชายไม่ได้ ไปซะแม่ ไป
เจ็บ
โอ้ย สมชายจดปลายเท้า เอาประคองสมชายลุกขึ้นมานิดนึงเป็นไงบ้างสมชาย โอ้โหสมชายร้อนไหม สมชายกินก่อนนะมันเป็นมึงระหว่างมึงกับผีอะรู้ป่ะต้องเอาให้ออกรู้ไหม ไม่งั้นมึงก็ครึ่งคนครึ่งผีรู้เปล่าสมชาย อ่ะกินน้ำมนต์ก่อนไม่ต้องร้องไห้ปั๊บ ดูแล แหม โอเคไหมกินให้หมดเลยสมชาย
กินหมดเลยกิน เรื่อยๆเรื่อยๆ
เสร็จแล้วเดี๋ยวให้อาจารย์ปราบเนี่ยเดี๋ยวเขาพาไปอาบน้ำรู้ไหม อาจารย์ปราบประคองไปอาบน้ำซะ ไป ไปอาจารย์ปราบ แหม ของดีๆมีไม่เอา เดี๋ยวปราบ